อ่ะอัดยัง โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมจะมาโปรโมท channel ครับ IQ Gamer นะครับ IQ Zaza เกม IQ Gamer zaza ครับ ถามผมว่าทำไมต้องมาโปรโมท channel ครับ เพราะว่าเขาจะสอนนี่ครับ แบบว่านี่ครับ เห็นไหม สมมติมีหน้าแรกวิดีโอ อะไรพวกนี้ playlist นี่ครับ ช่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย ผมอยากทำเป็นบ้างครับ แล้วเขาก็จะสอนนะครับ ผมก็เลยมาโปรโมทแม่งเลยนี่ครับผม นี่ครับ เขาก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมเกมต่างๆ แจก intro อะไรนะครับ นี่ครับ แจกอะไรก็ได้นี่ครับ นี่ครับเขาโปรโมทมาแล้วผมก็ยังไม่ได้โปรโมทเลยนะ ก็คลิปเขาก็จะเป็นสอนอะไรต่างๆ แล้วก็ cast เกมนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ อันนี้ครับผมจะยกเลิกก่อนนะ ถ้าเราเข้ามาตรงนี้ครับ เราก็กดติดตามเขานะครับ นี่ subscribe ครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดปุ่มกระดิ่งครับ นี่ครับคุณ IQ Gamer ผมอยากถามครับ ด้านบนนี้ทำยังไงเนี่ยเห็นไหมปุ่มขาวๆเนี่ยเห็นไหมที่ผมเลื่อนให้ด้านบนให้ดูเนี่ยเอานี่ครับก็อะไรพวกนี้ครับก็จะเป็นคลิปเล่นอะไรเล่นนู่นเล่นนี่ก็จะเป็นสนุกมากมายนะครับ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับผมบันเทิงอะไรพวกนี้ครับนะคลิปเล่นนู่นเล่นนี่เล่นเกมบ้างนะครับ เล่นแบบตลกตลกบ้างอะไรพวกนี้ครับ ก็ถ้าชอบเขาก็ไปกดไลค์กดแชร์เขาได้ครับ กด subscribe ด้วยนะครับ โอเค กดไลค์แชร์ subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบายกดให้เขาด้วยนะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย